อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ พระกรุวัดเจ้ามูล พิมพ์กำแพงนิ้ว ปีพ.ศ. 2460 พระกุวัดเจ้ามูลแตกกรุออกมาในปีพ.ศ. 2509 สาเหตุในการค้นพบจากการรื้อถอนพระเจดีย์เพื่อทำการจัดสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ โดยหลวงพ่อเฟื่องอดีตเจ้าวาดในขณะนั้น และมีความเชื่อว่าพระเครื่องชุดนี้ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า พระกุวัดมอนพิมพ์ประธานพร จังหวัดอ่างทอง พระกุวัดมอนเป็นพระเก่าที่มีอายุกว่า100 ปี จัดสร้างโดยหลวงพ่อวาง ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี พระเครื่องของท่านจะเป็นเนื้อว่านผสมผงอิทธิเจ ที่ได้รับมาจากสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี โดยที่พระเครื่องชุดนี้มีประวัติการจัดสร้างบรรจุลงกรุในเจดีย์วัดมอนเมื่อปีพ.ศ. 2442 พระนางพญาข้างขีดหลวงปู่รอดวัดเกริ่น จังหวัดปทุมธานี หลวงปู่รอดท่านเป็นพระเกจิเชื้อสายรามัญ ท่านมีความเชี่ยวชาญในด้านวิทยาคมเป็นอย่างมาก วัตถุมงคลของท่านเข้มขลัง เด่นเรื่องคงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยม และวัตถุมงคลของท่านยังเป็นที่นิยมของชาวจังหวัดปทุมธานี เนื่องด้วยประสบการณ์ที่ดี และเกิดปาฏิหาริย์มากมายต่อผู้ที่ครอบครอง พระผงพรหมหนึ่ง หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อพรหมท่านนี้ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ ยอดพระเกจิแห่งเมืองเก่า และหลวงพ่อพรหมท่านยังเป็นพระที่เก่งและเข้มขลังด้วยวิทยาคมเป็นอย่างมาก ทางด้านวัตถุมงคลของท่านล้วนมีประสบการณ์มากมาย ทั้งเรื่องแคล้วคลาดคงกระพัน เป็นที่โจษจันของผู้ที่สะสมบูชาพระเครื่องของท่าน โดยปัจจุบันพระเครื่องรุ่นนี้กลับกลายเป็นพระเครื่องที่หายากอีกหนึ่งรุ่นในเวลาปัจจุบัน พระสมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง จังหวัดอยุธยา ปีพ.ศ.
2509 หลวงพ่อเชิญท่านเป็นลูกศิษย์ในสายของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค โดยที่พระเครื่องรุ่นนี้ใช้ผงมวลสารเก่าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคมาจัดสร้าง และที่สำคัญพระเครื่องชุดนี้มีความละม้ายคล้ายคลึงกับพระเครื่องของหลวงปู่กายวัดหงส์ เนื่องด้วยหลวงพ่อเชิญท่านเคยไปรักษาตัวอยู่ที่กรุงเทพและได้พบกับหลวงปู่กาย จึงทำให้หลวงปู่เชิญได้รับความรู้วิชาต่างๆจากหลวงปู่กลายอีกหนึ่งรูป พระปุหนังเคลือบหลวงพ่ออั้นวัดพระญาติจังหวัดอยุธยา พระปุหนังรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2459 โดยที่พระเครื่องชุดนี้ได้รับมวลสารสำคัญจากพระกุเก่าต่างๆมาจัดสร้างไม่ว่าจะเป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบ พระขุนแผนใบพุทราพระกุวัดตะไกพระกุวัดคลองตะเคียน เมื่อนำพระกุต่างๆมาใช้เป็นมวลสารในการจัดสร้างแล้วหลวงพ่ออั้นจึงทำการปลุกเสกเดี่ยวนานถึง3 เดือนด้วยกัน พระสมเด็จหลวงพ่อยีวัดดงตาก้อนทองจังหวัดพิษณุโลก ประวัติการจดบันทึกของหลวงพ่อยีมีจำนวนน้อยมากจนแทบหาไม่ได้มีแต่คำบอกเล่าสืบต่อกันมาจากคนรุ่นเก่าว่าหลวงพ่อยีท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีความเข้มขลังทางด้านวิทยาคมเป็นอย่างมาก ในส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อยีนั้นท่านได้ทำการจัดสร้างทั้งพระเนื้อผงพระเนื้อดิน ล้วนมีพุทธคุณสูงและมากประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นของพระเครื่องเมืองไทย พระปิดตารุ่นแรกหลวงพ่อจำปาวัดสาลีโขจังหวัดนนทบุรี พระปิดตาของหลวงพ่อจำปามีการจัดสร้างมากมายหลายพิมพ์รวมถึงพิมพ์พระสมเด็จและมีจำนวนการจัดสร้างที่น้อยส่วนใหญ่จะเป็นการจัดสร้างเพื่อบรรจุลงกรุ ในส่วนประวัติของหลวงพ่อจำปาคนจังหวัดนนทบุรีและละแวกใกล้เคียงรู้จักชื่อท่านเป็นอย่างดีท่านเป็นพระเกจิยอดนักสักยันต์เป็นตำนานอมตะวลีหนังไม่เหนียวห้ามเที่ยวสาลีโขแม้กระทั่งจอมพลสฤษดิ์ยังเลื่อมใสและยังเดินทางมานมัสการถึงที่วัด พระสมเด็จหนังควายเผือกหลวงพ่อหม่นวัดพระยาปลาคลอง12หลวงพ่อหม่นวัดคลอง12หรือวัดพระยาปลา ที่เราต่างคุ้นชื่อเป็นอย่างดีเป็นยอดพระเกจิคณาจารย์อีกหนึ่งรูปในสมัยนั้น พระสมเด็จหนังควายเผือกจัดสร้างจากหนังควายเผือกแท้นำมาตากแห้งและกดเป็นพิมพ์พระขึ้นมาและต้องเป็นหนังจากควายที่ถูกฟ้าผ่าตายเท่านั้นซึ่งวิชาการจัดสร้างพระสมเด็จหนังควายเผือกมีพระเกจิไม่กี่รูปในเมืองไทยที่สำเร็จวิชานี้ พระปิดตาหลวงปู่หงส์วัดเพชรบุรี จังหวัดสุรินทร์ รุ่นซื้อที่ดินปีพ.ศ. 2546 หลวงปู่หงส์แห่งวัดเพชรบุรี ท่านเป็นยอดพระเกจิแห่งเมืองสุรินทร์ วัตถุมงคลของท่านล้วนได้รับความนิยมในเวลาปัจจุบัน โดยที่พระเครื่องชุดนี้ได้จัดสร้างจากเนื้อผงเกสร และได้ฤกษ์พิธีมหาพุทธาภิเษกจึงถือได้ว่าเป็นพระปิดตาสุดยอดวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังในสายเขมร ที่เด่นเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม โชคลาภมหาเศรษฐีเป็นเลิศ รายการพุทธสยามChanelกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของทางรายการ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางรายการกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ